ครับนี่คันแท่นาครับ เก็บอยู่คันแท่นานี่แหละครับ ผมเห็นเพิ่นเก็บเห็ดเผาะ <laughs> อ้ายแล้วเก็บเห็ดเผาะครับ ย่างเก็บอยู่นะครับ ได้ลงมาเก็บครับนี่ก็จะถ่ายคลิปไปเบิ่งครับเดี๋ยวจะเบิ่งพาเบิ่งว่าเห็ดเผาะเกิดนำคันแท่นาจังไดครับ ย่างเก็บอยู่ ผมก็เคยเก็บครับเก็บแต่น้อย นี่เห็ดเผาะผมได้แล้วครับ หลายดอกแล้วครับหาหกดอก นี่ครับนี่เห็ดเผาะได้ครับ นั่น นี่ครับ อืม มันจะเป็นซาขึ้นมาก่อนครับนี่ เดี๋ยวพาเก็บเห็ดเผาะครับมื้อนี้ นำกระแท่นาครับนี่เห็ดเผาะครับ อันดี ได้หลายหลอกใส่เบิ่งล่ะ
เย้
ปาด
อ่าเฮ็ดน้อง เก็บก่อนสิดำหน้า
โอ้ย กำลังสิดำหน้ากาก็มี ครับเกษตรพาเพลินโดยอลังพาเพลินครับ นี่ครับเป็นเก็บ เก็บเห็ดเผาะครับนำคันแท่นาครับ <laughs> เป็นกำลังจะดำหน้าเก็บเห็ดเผาะพร้อมครับ <laughs> เบิ่งผมก็มาพ้อเพิ่นครับหลายแล้วครับนี่ครับไปแล้วคุณครับ ไปแกงหนึ่งครับ มาผมก็นี่ครับ ได้คือกันครับได้สามสี่ดอกครับสิเอาไปแม่กิน นี่ครับเดี๋ยวพาเบิ่งครับ มันอยู่จังไดโอ้โหตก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  โอ้ยนี่ อันนี้อันเก่า ครับนี่คันแท่นาครับ เก็บอยู่คันแท่นานี่แหละครับ ผมเห็นเพิ่นเก็บเห็ดเผาะ <laughs> อ้ายแล้วเก็บเห็ดเผาะครับ ย่างเก็บอยู่นะครับ ได้ลงมาเก็บครับนี่ก็จะถ่ายคลิปไปเบิ่งครับเดี๋ยวจะเบิ่งพาเบิ่งว่าเห็ดเผาะเกิดนำคันแท่นาจังไดครับ ย่างเก็บอยู่ ผมก็เคยเก็บครับเก็บแต่น้อย นี่เห็ดเผาะผมได้แล้วครับ หลายดอกแล้วครับหาหกดอก เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ คันแท่บักใหญ่เด้ครับ หาอยู่พุ่น เดี๋ยวเราก็มาหากันครับ นี่ครับซา ซาเห็ดครับ ซาเห็ดเผาะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้ นี่ครับ เกิดอยู่นำคันแท่นี่แหละเดี๋ยวหาเบิ่งกัน อ๋อนี่ครับนี่โอ้มันถือฝนครับฝนตกบักหนักนี่เห็นบ่ เห็นบ่ครับนี่ นี่ครับนี่เห็ดเผาะได้ครับ นั่น นี่ครับ อืม มันจะเป็นซาขึ้นมาก่อนครับนี่ เดี๋ยวพาเก็บเห็ดเผาะครับมื้อนี้ นำกระแท่นาครับนี่เห็ดเผาะครับ อันดี ได้หลายดอกแล้วครับ นี่ เดี๋ยวมันมีซาของมันอยู่ครับ เดี๋ยวย่างเบิ่งอยู่กันครับ ไปมื้อนี้ครับเกษตรพาเพลินมามาพามาเบิ่งเห็ดเผาะเก็บเห็ดเผาะครับ เก็บได้หลายแล้วแต่ว่าเฮา มาถ่ายคลิปครับ เก็บถ่ายคลิปให้ผู้ชมได้เบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งกัน จะมีซาก ซามันอยู่ครับ นี่ครับนี่โอ้นี่ครับนี่ซามันเห็นไหมครับ ดอกเก่ามันครับ บานมันก็สิขูลงไปมันก็สิกลายเป็น ต้นไม้ครับดอกไม้ นี่ครับนี่นี่นี่ซามัน คือเอิ้นซามันเนาะ จะคือภาษาไทยเอิ้นอีหยังนี่หลายเลย นี่ครับ ดอกเก่ามันหลายแฮง นี่ครับก็บ่เก็บไปได้ครับนี่ นี่ ดอกเห็ดเผาะเก่า นี่ครับ เอาไว้ครับเดี๋ยวมันก็เกิดอีกครับ ดอกเก่าเพิ่น เหมือนกัน นี่ ได้กี่ดอกวะ ห้าดอกหกดอกครับอันนี้นี่นี่ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับนี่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  นี่ ฝนตกมาครับมันสะ นี่ เหลืออายเรา <laughs> เก็บไปให้แม่แกงครับพอดีแหละได้สี่ห้าดอกหกดอก แกงให้แม่กินครับแม่เรามัก เดี๋ยวเบิ่งนี่ เกิดน้ำกันแทะแบบนี้แหละครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ใดตาดีเด้อครับเด้อ <laughs> ตาดีได้ครับ มันจะมีซาของมันอยู่ครับถ้าบ่เห็นดอกมัน โอ้มันเกิดเบิดคันแท้นี่บ่ โอ้สุดคันแท้ โอ้เบิ่งเล่นไปก่อนครับ หาพออีกสองสามดอกครับ ไผตาดีก็ได้หลายละงานนี้ พอได้กิพอได้ปนพอได้แกง ฝนตกแห้งครับมันก็เลยเสาะ ได้ถ่ายคลิปนำ <laughs> ถ่ายคลิปให้ผู้ชมเบิ่งก่อน โอ้ได้หลายมาได้หลายใส่เบิ่งล่ะ
เอ๊ะ
ปา
อ่าเฮ็ดน้อง
ด
เก็บก่อนสิดำหน้า
โอ้ย กำลังสีดำหน้ากาก็มีโอ้กาคือยาวแท้ โอ้ดีตัวนี่ฝนตกก็เฮ็ดเถียงดีแท้คุณครับ เป็นเฮ็ดเถียงหน่อยไป สุดยอดใช่ปะ โอ้ยดำกับบ่ฮ้อนหรอกครับมื้อนี้ สบายสบายโอ้ยมาแล้วฝน ตายแล้วมันสิบ่ฮอดสวนบักม่วงเหี่ยวพาน ไปก่อน เบิ่งกันหาพ่ออีกครับ เดี๋ยว อันนี้ทั้งหลังกันแท้เลยครับ หลังกันแท้หน้าครับ เอา มากับมาเฮาอีกบัด หลังกันแท้หน้า พ่ออีกบ่ ตกซะละ ตกกันแท้ซะละ ขั้นเดียวครับขั้นหน้าขั้นเดียว เบิ่งไปครับ พอดีครับมอเตอร์ไซค์มานะครับว่าจะไปเบิ่ง ไอ้ บักม่วงเหี่ยวพานครับ เห็นเพิ่นเก็บก็เลยขึ้นมาเก็บน้ำเพิ่น มาถ่ายคลิปพร้อมครับให้ผู้ชมได้เบิ่งว่า เห็ดเผาะเกิดแบบนี้เด้อครับแบบนี้ก็เกิดครับ เกิดบ่ยากครับ นี่ฝนก็ตกครับลิ้นลิ้นใส่หัวผมอยู่ เปียกแล้วมั้งนี่ อืม นี่บ่มีบ่ บ่ได้จักดอกบ่ โอ้ยนี่นี่นี่ โอ้ยพอพอดีนี่ครับ นี่เห็นบ่ครับเห็นบ่ สายตาบ่ดีบ่เห็นเลยครับ นี่พอครับ นี่เห็ดเผาะเลย อืมเช้านี้เก็บเห็ดเผาะ อย่างเด็ดครับโอเคครับ คลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงซ้ำนี้ครับ ได้หลายเติบอยู่ครับได้แกงหนึ่งพอดี เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนหาพอ เก็บเห็ดเผาะไปแกงให้แม่ก็ <laughs> ได้หาหกดอก ได้หาหกดอก อ้ายแล้วเก็บอยู่นี่ก็เลยแวะ นี่ได้ซ้ำนี่ละมันเกิดนั่นก็แท้นี่ โอเคครับมื้อนี้ก็ คงสิไว้เพียงซ้ำนี่เนาะพ้อกันคลิปหน้าครับมื้อนี้ก็ได้เห็ดเผาะครับ นี่ครับคันแทนานี่เนาะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อครับช่วงนี้ก็คลิปบ่ค่อยได้ลงครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจผมแน่เด้อครับเดี๋ยวจะลงเรื่อยๆอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้พอดีว่ากำลัง เปิดร้านนะครับก็เลยเร่งทำร้านเนาะ ฝากเป็นกำลังใจแน่เด้อครับแล้วก็เฮ็ดการเกษตรนำเดี๋ยวสักครู่นะครับคลิปต่อๆไปก็สิลงคลิป ของสวนเจ้าของนะครับเพราะว่าเฮ็ดเกษตรพอเพียงพร้อมตอนนี้นะครับเด้อ ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปมื้อนี้ก็นี่ครับกลางทุ่งนาคันแท่นานะครับมีเห็ดให้พร้อมครับมีข้าวให้กินเนาะ ครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ